เพียงเพราะเธอกดเข้าลิงก์ผิด แทนที่จะได้งานกลับถูกพาเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลับอันดำมืด ชายลึกลับผู้มั่งคั่งที่ไม่มีใครกล้าต่อต้าน รอยยิ้มของเขาอาจคือคำสัญญา หรืออาจเป็นกับดักที่ไม่มีวันหวนคืน ถ้าคุณเป็นเธอคุณจะเลือกหนี หรือยอมเดินเข้าสู่เส้นทางที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ห้องเงียบสนิท แสงจากหน้าจอสว่างจ้า เสียงหัวใจเต้นแรงก้องอยู่ในหู เธอเงยหน้ามองจอคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ห้องสัมภาษณ์งานที่เธอคาดหวัง กลับเป็นห้องประชุมหรูหราที่เต็มไปด้วยผู้ชายในชุดสูท เก้าอี้หนังสีดำเรียงราย กระจกใสสะท้อนท้องฟ้าสีครามด้านนอก อากาศในห้องนั้นหนาวเย็นจนผิวเธอสั่น ชายหนุ่มที่นั่งหัวโต๊ะหันมามอง แววตาคมกริบจับจ้องเหมือนมีแรงดึงดูด เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นแทรกผ่านความเงียบ คุณเป็นใคร คำถามนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ปลายนิ้วเธอเย็นชืดกดเมาส์ไม่ติด เธอกระพริบตาถี่ๆ หน้าจอเหมือนจะบีบรัดให้เล็กลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงใบหน้าของชายแปลกหน้า ความสับสนถาโถม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยออกมาจากลำโพง ผสมกับเสียงหัวเราะเบาๆของใครบางคนในห้อง หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงกับเก้าอี้ สมองเธอว่างเปล่าแต่ดวงตาไม่อาจลับไปจากเขา ชายหนุ่มเลื่อนตัวเข้ามาใกล้หน้าจอ แสงไฟสะท้อนบนกรอบแว่นตาของเขา รอยยิ้มที่ผุดขึ้นช่างน่าประหลาดใจ เธอขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เธอพยายามหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับติดขัดกลางอก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดทับไว้ เสียงหัวใจดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใด ดังจนเธอคิดว่าไมโครโฟนคงจับได้ทั้งหมด เธอกลืนน้ำลายแต่คอแห้งผาก ชายหนุ่มตรงหน้าเอนตัวพิงเก้าอี้ สายตาคมกริบยังคงไม่หลับไป ริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อยคล้ายรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ บรรยากาศรอบกายเธอเปลี่ยนไป ห้องเล็กๆที่เธอนั่งอยู่กลับมืดลง มีเพียงแสงหน้าจอที่ตัดกับเงารอบตัว เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เหมือนถูกดึงเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ควรจะอยู่ คุณเข้ามาได้อย่างไร เสียงเขาทุ้มต่ำก้องสะท้อนในหูฟัง ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักกดลงบนหัวใจ เธออ้าปากจะตอบ แต่คำพูดติดอยู่ตรงลำคอ นิ้วสั่นพยายามหาปุ่มออกจากการประชุม ปุ่มสีแดงชัดเจนอยู่ตรงนั้น แต่กดเท่าไหร่ก็ไม่ทำงาน เหมือนระบบล็อกไว้ไม่ให้หนี เสียงเก้าอี้ขยับดังขึ้นในห้องอีกฝั่ง เขาลุกขึ้นช้าๆ ร่างสูงเคลื่อนเข้าหากล้องอย่างมั่นคง ภาพที่เห็นชัดขึ้นทุกขณะ เสื้อสูทสีเข้มผิวซีดที่สะท้อนกับแสง แววตาลึกลับที่เหมือนอ่านใจเธอออก ความกลัวกับแรงดึงดูดปะทะกันในอก ร่างกายอยากหนีแต่สายตากลับไม่อาจละไป เหมือนถูกสะกดด้วยพลังบางอย่าง เธอขยับปากในที่สุด เสียงสั่นพร่าเล็ดลอดออกมา ฉันเข้ามาผิดค่ะ ความเงียบปกคลุมห้องประชุม ทุกคนที่อยู่รอบโต๊ะหันมองเธอพร้อมกัน ดวงตาหลายคู่เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ชายหนุ่มหัวโต๊ะยังคงยืนอยู่ ใบหน้าเขาไร้ร่องรอยโกรธ กลับมีเพียงรอยยิ้มบางที่ทำให้เสียวสันหลัง ผิดจริงหรือ น้ำเสียงเขาเนิบชา แต่แฝงความหมายที่ยากจะคาดเดา ไฟในห้องประชุมกระพริบวูบหนึ่ง จังหวะนั้นภาพบนหน้าจอสั่นไหว ใบหน้าเขาเหมือนจะซ้อนทับกับเงามืดบางอย่าง เธอสะดุ้ง กล้ามเนื้อเกร็งจนเจ็บ มือกดเมาส์แรงขึ้นแต่ทุกอย่างยังคงนิ่ง คุณคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญหรือ คำถามนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ ลำคอแห้งจนแทบเปล่งเสียงไม่ได้ รอบตัวเธอเงียบงัน นาฬิกาบนผนังเดินช้าลง เสียงเข็มวินาทีดังหนักเหมือนค้อนตอก เธอเริ่มเวียนหัว แสงหน้าจอแผดจ้าเกินทน ภาพของเขาเหมือนใกล้เข้ามาจนจะทะลุออกมา หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผาก ทุกสิ่งรอบตัวพร่าเลือน คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ประโยคสุดท้ายดังชัดเจน เหมือนคำพิพากษาในความเงียบ ทันใดนั้น เสียงดังแหลมสะท้อนก้องหู หน้าจอดับวูบเป็นสีดำ ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืด เธอหอบหายใจแรงพยายามมองรอบตัว แต่สิ่งเดียวที่เห็นคือเงาสะท้อนของตัวเองในจอที่ดับ หัวใจยังคงเต้นแรง มือสั่นจนแทบจับเมาส์ไม่ไหว กลิ่นบางอย่างคละคลุ้งในอากาศ เป็นกลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับที่ได้ยินจากห้องประชุม แรงขึ้นชัดขึ้น เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ กลิ่นน้ำหอมแรงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นกลิ่นที่อบอวลรอบห้อง ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตา เธอหันขวับไปด้านหลัง เก้าอี้ว่างเปล่า เงามืดทาบทับผนังอย่างผิดธรรมชาติ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้น ไม่รู้มาจากทิศใด แต่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มือกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ ความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลัง จู่ๆหน้าจอที่ดับกลับติดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ห้องประชุม เป็นภาพใบหน้าเขาใกล้ชิดจนเต็มจอ แววตาคมกริบเจาะลึกเข้ามา รอยยิ้มแผ่วที่ทำให้ใจเต้นแรง ทุกลมหายใจเหมือนถูกควบคุม คุณหนีไม่พ้น เสียงเขาเล็ดลอดออกมา แต่ไมโครโฟนของเธอปิดอยู่ มันไม่ควรเกิดขึ้น เสียงนั้นไม่ควรเล็ดลอดจากหน้าจอ แต่มันดังก้องอยู่ในห้องราวกับจริง เธอสะดุ้งสุดตัว ขยับเก้าอี้ถอยจนชนผนัง ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น หน้าจอสั่นไหวอีกครั้ง ภาพกลับกลายเป็นทางเดินยาวมืดทึบ ประตูไม้บานใหญ่ตั้งตระหง่านปลายทาง กล้องเหมือนเคลื่อนเข้าไป ไม่ใช่เธอที่ควบคุม แต่ภาพเคลื่อนด้วยตัวมันเอง เธอกระพริบตาถี่ๆ พยายามหาความจริง แต่ยิ่งมองยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ภาพนั้น เสียงหัวใจเธอดังแข่งกับเสียงฝีเท้า ทุกก้าวในภาพชัดเจนเหมือนอยู่ต่อหน้า เมื่อถึงประตูรอยยิ้มของเขาก็ปรากฏอีกครั้ง เข้ามาสิ เสียงกระซิบลอดผ่านหูฟัง เย็นวาบจนหนังศีรษะเธอชาจนขนลุก เธอส่ายหน้าแรงๆ มือปัดหูฟังออก แต่เสียงนั้นยังคงอยู่ ไม่ว่าถอดหูฟังหรือปิดเครื่อง เสียงเขายังคงดังชัดเจน เหมือนเขายืนอยู่ข้างหูจริงๆ เธอหอบหายใจแรง เหงื่อท่วมตัวจนเสื้อชุ่ม ภาพบนจอเริ่มบิดเบี้ยว จากประตูไม้กลายเป็นกระจกใสสูงตระหง่าน ด้านหลังเป็นเมืองสว่างไสวหรูหราเหมือนตึกระฟ้าในเมืองใหญ่ เขาปรากฏกายอีกครั้ง นั่งพิงเก้าอี้หนัง รอบตัวเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ คุณอยากได้งานใช่ไหม คำถามชัดเจน ตรงประเด็นเกินกว่าจะเป็นแค่ลวงตา เธอไม่ตอบ ริมฝีปากสั่น ดวงตาหลบเลี่ยงอย่างไร้เรี่ยวแรง แต่สิ่งที่คุณจะได้ไม่ใช่งาน เสียงเขาหนักแน่น คล้ายคำสัญญาที่ไม่อาจปฏิเสธ ทันใดนั้นห้องที่เธอนั่งอยู่สั่นสะเทือน โต๊ะสั่นจนแก้วน้ำตกแตก เสียงดังสะท้อนก้องห้อง ไฟกระพริบติดดับ เธอตกใจลุกขึ้น แต่ประตูห้องปิดแน่นเหมือนถูกล็อกจากภายนอก เธอทุบประตูแรงๆ ร้องเรียกออกมา แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดไป กลับมีเสียงหัวเราะเบาๆดังแทน ดังมาจากรอบตัว ไม่รู้มาจากที่ใด เธอก้มมองหน้าจออีกครั้ง ภาพไม่ใช่ห้องประชุมแล้ว แต่เป็นห้องของเธอเอง กล้องจับภาพด้านหลังเธอ ทุกท่าทางทุกการเคลื่อนไหว ชัดเจนราวกับมีใครกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เธอหันกลับทันที แต่เจอเพียงเก้าอี้ว่าง อย่างไรก็ตามกลิ่นน้ำหอมยังคงอบอวล หัวใจเธอเต้นจนเจ็บ น้ำตาคลอเบ้า ความจริงกับภาพลวงตาปนเปกันจนไม่อาจแยก คุณเป็นของฉันแล้ว เสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนอยู่ตรงหูจริงๆ เธอแข็งค้าง ลมหายใจขาดห้วง เหมือนมีเงาดำสูงใหญ่ทาบทับจากด้านหลัง มือเย็นเฉียบแตะลงบนไหล่เธอ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความเงียบ โลกทั้งใบดับมืด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง และเสียงหัวเราะเบาๆที่ก้องในหู เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ได้นั่งอยู่ในห้องของเธอแล้ว แต่กำลังยืนอยู่ในห้องประชุมหรูหราแห่งนั้นจริงๆ รอบตัวเต็มไปด้วยชายในชุดสูท สายตาทุกคู่จ้องมาที่เธอ โต๊ะยาวสีดำวาวสะท้อนเงาเธอที่สั่นเทา และเขานั่งอยู่หัวโต๊ะ ยิ้มมุมปากดวงตาสว่างวาบในเงามืด ยินดีต้อนรับ เสียงเขาดังก้อง ประตูห้องประชุมปิดลงช้าๆ ดังปังสนั่น ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกสิ่ง และเธอรู้ว่าไม่มีทางหนีกลับได้อีกแล้ว เก้าอี้หนังทุกตัวส่งเสียงเอียดเบาๆ เมื่อชายในชุดสูทค่อยๆหันมาพร้อมกัน สายตาเย็นชาเรียงรายรอบโต๊ะยาว เธอกลืนน้ำลายยากเย็น ฝ่ามือชื้นเหงื่อ ขาทั้งสองแข็งจนไม่กล้าก้าว แสงไฟด้านบนสว่างเกินจริง จนทุกเงาถูกยืดออกเหมือนกำลังบิดเบี้ยว ความรู้สึกเหมือนเธอเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ถูกลากเข้ามาในพิธีกรรมลึกลับ เขานั่งอยู่หัวโต๊ะ นิ้วเรียวยาวเคาะเบาๆบนพื้นไม้ จังหวะนั้นสม่ำเสมอเหมือนเสียงนาฬิกาเดินถอยหลัง คุณมาแล้ว คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกสายตาในห้องก้มลงทันทีราวกับศิโรราบ เธอหอบหายใจ เสียงในหูดังอื้ออึง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาเอนตัวไปข้างหน้า แสงไฟจับต้องใบหน้าคมชัด รอยยิ้มแผ่วที่เหมือนทั้งอบอุ่นและอันตรายในเวลาเดียวกัน คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่คุณก็มาถึงแล้ว น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เหมือนทั้งหมดนี้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว เธอส่ายหน้าแรงๆ ฉันแค่เข้ามาผิดลิงก์เสียงเธอสั่นแต่พยายามพูดให้ชัด ชายในชุดสูทหลายคนหัวเราะแผ่วเบา เสียงหัวเราะนั้นไร้อารมณ์ เหมือนเสียงที่บันทึกไว้ล่วงหน้า เขายกมือขึ้นเพียงเล็กน้อย ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง อำนาจของเขาหนักหน่วงจนบรรยากาศในห้องหยุดนิ่ง ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาด ดวงตาเขาจับจ้องเข้าไปในดวงตาเธอ เหมือนจะดึงจิตวิญญาณออกมา เธอพยายามเบือนหน้า แต่ทุกครั้งที่ละสายตา เสียงในหัวก็ดังก้องขึ้นกลับมามองฉัน เธอหายใจถี่ มือสั่นเทา ร่างกายไม่ตอบสนองเหมือนถูกสะกด เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ ร่างสูงสง่างามก้าวเข้ามา ทุกก้าวสะท้อนก้องในอกเธอ เมื่อเขาใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำหอมเย็นลึกโอบรอบ หัวใจเธอสั่นสะท้านอย่างไร้เหตุผล เธอถอยหลัง หลังชนผนังห้องเย็นเฉียบ หนีไม่ได้อีกแล้ว เขายกมือแตะผนังข้างศีรษะเธอ ใบหน้าอยู่ห่างเพียงไม่กี่นิ้ว ดวงตาคมจ้องมองไม่กระพริบ คุณกำลังสั่น เสียงเขาเบาแต่ก้องอยู่ในใจ เธอรู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างกำลังถูกอ่านทีละชั้น กลัวหรือหลงไหล คำถามนั้นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ร่างกายสับสนระหว่างความหวาดกลัว และแรงดึงดูดที่ปฏิเสธไม่ได้ เธอสั่นศีรษะ แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม ริมฝีปากเม้มแน่นแต่ดวงตาไม่อาจละไป เขายิ้มเล็กน้อย ดีเพราะทั้งสองอย่างคือสิ่งเดียวกันที่นี่ เสียงเขาเย็นชืดแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันตราย ทันใดนั้นแสงไฟในห้องดับลง เหลือเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านกระจกสูง เงาทุกคนรอบโต๊ะหายไปเหมือนพวกเขาไม่เคยมีตัวตน เหลือเพียงเขากับเธอ สายตาเขาสว่างวาบในความมืด เหมือนเปลวไฟที่พร้อมจะเผาผลาญ เขายื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวตรงไปหาเธอ มานี่แล้วคุณจะไม่ต้องกลับไปที่เดิมอีก เธอแข็งค้าง เสียงหัวใจดังก้องในหู ร่างกายครึ่งหนึ่งอยากหนี แต่ครึ่งหนึ่งกลับอยากเอื้อมไปแตะ มือเธอสั่นไหว ความหนาวเย็นแล่นไปตามเส้นประสาท ภาพความทรงจำในชีวิตจริงเริ่มพร่าเลือน เขาก้าวเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆข้างหู คุณคือคำตอบที่ฉันรอคอย น้ำเสียงนั้นลึกและหนัก เหมือนสะกดให้วิญญาณเธอสั่นคลอน โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง ทันใดนั้น เสียงประตูดังสนั่นอีกครั้ง ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นด้านหลังเธอ เธอหันกลับไปมอง เงาสูงใหญ่ปรากฏที่ประตู แต่ไม่ใช่มนุษย์ปกติ ร่างนั้นไร้ใบหน้า เต็มไปด้วยความมืดและเงา ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนจะกลืนกินแสงรอบตัว เธอกรีดร้อง เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้อง แต่ไม่มีใครช่วย เขายกมือขึ้น และสิ่งมีชีวิตเงามืดนั้นหยุดนิ่ง เหมือนถูกควบคุมด้วยพลังบางอย่าง เธออยู่กับฉันแล้ว เสียงเขาหนักแน่น ไม่มีสิ่งใดจะแตะต้องเธอได้อีก เงามืดถอยกลับ ประตูปิดสนิท เหลือเพียงความเงียบที่น่าหวาดหวั่น เขาหันกลับมาหาเธออีกครั้ง สายตาลึกล้ำยากเกินอ่านออก รอยยิ้มอันตรายค่อยๆคลี่บนใบหน้า ตอนนี้คุณเลือกแล้ว เขากระซิบ และเส้นทางนี้ไม่มีทางย้อนกลับ ห้องทั้งห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจเธอที่ยังเต้นแรงไม่หยุด สายตาของเขายังคงตรึงแน่นไม่ยอมปล่อย เธอยืนสั่นเทา ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เอ่อท้นในอกคือความกลัวหรือความหลงไหล ทุกสิ่งปะปนกันจนแทบแยกไม่ออก เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือเรียวยาวยื่นออกไป สายตาอ่อนโยนขึ้นเพียงชั่วขณะ คุณอาจคิดว่าคุณหลงทาง เสียงเขานุ่มลึกกว่าที่เคย แต่ความจริงแล้วคุณแค่เจอเส้นทางที่ถูกซ่อน น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเธอ เธอไม่เข้าใจทั้งหมด แต่หัวใจกลับบอกให้เชื่อ เธอยื่นมือสั่นๆออกไป นิ้วสัมผัสปลายนิ้วของเขา และในวินาทีนั้นความหนาวเย็นทั้งหมดสลายหายไป อบอุ่นแผ่วเบาแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความสงบประหลาด โลกทั้งใบที่เคยโอบล้อมด้วยเงามืดกลับนิ่งสงัด เขากระซิบเบาๆ จากนี้คุณไม่ต้องตามหางาน คุณจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คู่ของฉัน เสียงเขาละมุนราวกับสัญญาที่ผูกพันนิรันดร์ ห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยคนค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเขาและเธอท่ามกลางแสงจันทร์ เธอหลับตาลง ปล่อยให้แรงดึงดูดพาไป ทุกสิ่งรอบกายจางหายเหลือเพียงความรู้สึกที่เชื่อมกัน เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมแล้ว แต่ยืนอยู่บนระเบียงสูงของตึกระฟ้า เมืองทั้งเมืองส่องสว่างเบื้องล่าง สายลมพัดกลิ่นหอมอ่อนๆผ่านเข้ามา และเขายืนอยู่ข้างเธอใกล้จนอบอุ่น เขาจับมือเธอแน่น รอยยิ้มลึกลับยังคงอยู่ แต่คราวนี้เธอไม่ได้หวาดกลัวอีกต่อไป ในดวงตาของเขามีทั้งความลึกลับและความจริงใจ ในหัวใจของเธอมีทั้งความสั่นไหวและการยอมรับ และเธอรู้ว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่เลือกแล้ว แสงแรกของเช้าเริ่มสาดลงบนขอบฟ้า ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทอง และในแสงนั้นเธอไม่ใช่หญิงสาวที่ตามหางานอีกต่อไป เธอคือผู้ที่พบรัก จากการกดเข้าลิงก์ผิดเพียงครั้งเดียว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่มีวันเหมือนเดิม